Billionaire baby. อู้รักได้ไหมที่พี่เป็นคนไฮโซ Baby, don't you know?
เฮ้ยน้องติ่มน้องป๊อป มื้อไปไปขี่เรือดำน้ำนำอ้ายไป พอดีพออ้ายซื้อเรือดำน้ำมาเมื่อวานนี้ ยาวสามสิบเมตรพู้นใด
ไอ้ดีน้องก็อยากไป
เออไปก็ไปแล้ว
น้องก็อยากไป
เออไปก็ไปเดี๋ยวอ้ายไปรับมื้อแลง
โอเค
ไอดีผู้หญิงสองคนนี้แม่นไผ
ตามึงบ่มือมึงบอกกูนั่งข้างไอ้เอดีนี่นะ
สู้จะเสื้อ
ไอเอดีเบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่งแม่ มันเว้า เออมึงมันเว้าใส่น้องเนี่ยนะ
บ่ต้องห่วงเดี๋ยวอ้ายจัดการเองน้องแพทอ้ายมีเรื่องสิบอกอ้ายมีแฟนใหม่แล้วอ้ายมันหล่อเกินไปน้องบ่สมกับอ้าย
น้องบ่ดีบ่ไหน
หมดทุกอย่างก้นก็น้อย นมก็น้อยโตก็จ่อยบ่มีหยังคู่ควรกับอ้ายเฮาเลิกกันซะ
ไอดีบ่เลิกนะ
สม สมมันมาก
ใส่อ้ายว่าสิฮักน้องผู้เดียว ใส่อ้ายว่าให้ฮักเดียวแค่อ้าย ใส่อ้ายว่าสิบ่ไปฮักไผจนฮอดมื้อตาย
อ้าวเป็นหยังแพทเจ้าคือมานั่งอยู่นี่
เจ็บแขน
เอาสวยก่อน เอาลุกขึ้นไปนั่งพุ่นก่อนไป ค่อยถามความจริงเด้อ เจ้าเป็นหยังนี่
เธอผู้บ่าวบอกเลย
ถึงคนเก่าเขาสิบ่แคร์แต่เขาก็ใช้ไอโอเดิม
เกี่ยวหยัง
เกี่ยวแหละ เวลาเจ้ายิ้มมันเฮ็ดให้โลกสดใส เอฟเฟกต์มา
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวายเธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรัก
เจ้าบ่ต้องสนใจกับคนเก่า เขามีคนใหม่ก็ดีแล้ว เจ้าก็ควรมีคนใหม่คือกัน ไปเดี๋ยวสิพากลับ
ร้ายกาจ
ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງສົນໃຈດອກຄົນແບບນັ້ນນະ ມາຂ້ອຍຊິເວົ້າຄຳຄົມໃຫ້ຟັງ
ເວົ້າດູ
ເປັນຄົນດີບໍ່ມີໃຜຊົມ ໄລ່ກັບນົມມາດີທີ່ສຸດ ຢາກມີຄົນຄຽງຄູ່ ຄວງແຂນໄປກິນຊາບູ
กันยังว่าสบู่มันกินบ่ได้ สิ้นดอกสิ้นดาดคือบ่ว่าเดี๋ยวไปกินแน่ ระวังสูสิเบื่อตายฮะ
มาแต่ใส่ ไปบ่กินแล้วสบู่บัดนี้ข้อยสิพาเจ้าไปกินซีดาด
ไป
บ่ไปขี่เรือดำน้ำมา
กระมวนนั่นเนาะ อ่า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 ไอแอดดีเบิ่งผู้สาวเจ้าหนนะเลิกกับเจ้าเมื่อวานนี่ไปมีใหม่แล้วผู้สาวเก่าเจ้าหาเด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 
น้องป๊อปเด้ เฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ยยังดีที่กูหยุดเศร้าเมื่อยก่อน
ไอแอดดีไอแอดดีจะเป็นอย่าง
อ้ายบ่ได้เป็นหยังดอก
ไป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 
เสียละ
อาจารย์ให้เวกบ้านนี่ยะตายด้วยวะโอ้ปาดกูสิไปแก้นี่มึงปาดบ่ฮู้กูแนวไหน
เฮ้ยสัวสัวสัว
เป็นหยัง
เฮ้ยเป็นคนดีเนาะสู
คนดีหน้าตายังสุกูสองคนเบื้องเล็กเนี่ยเล็กใหญ่สิออกมาเล็กยังบ่ฮู้เลยกูเบื้องไปซื่อๆนี่
กูเป็นเรื่องให้สูซอยเดี๋ยวนี้
เรื่องหยังเรื่องดีกูบ่ไปได้
สัวได้ใจอยู่ดอกกูจะให้มึงไปจัดการกับคนคนหนึ่ง
คือไผ
บักโคล้า ท่าแขกนั่นเด้มันมาญาติผู้สาวกูกูมึงให้กูได้บ่
เท่าได้เงินมึงใช่กู
เนี่ยพันหนึ่ง
ใบกล้วยได้เสียไว้ขึ้นดีๆได้ใส่ตลอดปีได้เสียไว้โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้เฮ้ยมึงบอกเก่ง
พอมึงจะเก่งขนาดฮะ
เฮ้ยเป็นยังไง
เป็นอย่างแค่แล้วไงล่ะ
ไปได้เฮ้ย
เอาไปได้
จะเป็นยังไงเขาจะมาตีตัว
มีบ่ได้มีเรื่องกับเขาเลย จักเป็นหยัง
อ้าวโคลาจะเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังข้อยล้มซื่อๆ
ข้อยหูแล้ว
สูเฮ็ดได้ดีหลายเงินพันกีบ
เทื่อหน้ามีเรื่องชั่วๆมาใส่กูอีกเด้อ ไปเสี่ยว
โอเค
ดีบ่เจ้ากะไปขี่เฮือมื้อนั้นน่ะม่วนเนาะ
ไปอีกบ่
แม่นๆมันมาอย่างอีละอีนี่ มามาด่า อย่าเสือก
ເຈົ້າມາຫຍັງ?
ไอ้นี่เจ้าคือสัวแท้ ตบหน้า
ເຈົ້າລືມເຂົາໄດ້ແລ້ວບໍ່ຄົນແບບນັ້ນ
โอ้ยคนจะสัวไปไหนก็ลืมได้เลยเนาะ
ຄັນເຈົ້າລືມເຂົາໄດ້ແລ້ວກໍມາເປັນມາເປັນພັດລົມຂ້ອຍເນາະ
พัดลม
ກັບແຟນຫັ້ນເດ້ ເອົາບໍ່ເອຟເຟັກ
เอา
ເອຟເຟັກມາ
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
ຝາກໄປ ຕິດຕາມ Facebook ແລ້ວກໍ YouTube ໂຄລ້າ ທ່າແຂກແນ່ເດີ້.